มา เดี๋ยววันนี้จะกินโกโก้ อันนี้จะอุ้ย นี่ชงโกโก้ โกโก้ อินเฮิร์บ โกโก้เกนไม อันนี้เป็นโกโก้ ของเจ๊ติ๋มทีวีพูลูกชายเจ๊ติ๋มนะคุณเต้ อร่อยมากอร่อยที่สุดในโลกเลย เมื่อวานเจ๊ติ๋ม เอามาให้10กล่อง นี่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา จะชง กด ให้มันปั่น นี่ค่ะอันนี้เมื่อกี้6โกโก้เกนไม ยี่ห้ออินเฮิร์บยี่ห้ออินเฮิร์บ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะเห็นไหมคะ มันปั่นอยู่มันปั่นอยู่ อร่อยมาก อร่อยมาก กินวันละ4 ซองกล่องหนึ่งมี10 ซองนะ390แล้วก็ กินแล้วสุขภาพดีมันหลับสบาย หลับสบายแล้วก็อร่อยด้วยอร่อยที่สุดในโลกเลยหอมข้าวคั่ว นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ โกโก้เกนไมมันจะมีผสม กิงโกะ มีคาโมไมล์ข้าวกล้องงอก5 ชนิดแล้วก็กระบองเพชรนี่มันจะเป็นซองๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยี่ห้ออินเฮิร์บ หอมมากอร่อยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะสลับกล้องก่อน นี่ เดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดู โอ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม น่ากินมากๆเห็นไหมคะ น่ากินมากๆน่ากินมากๆมันหอมมาก กล่องหนึ่ง390นะโกโก้เกนไม คุณเต้ลูกชายเจ๊ติ๋มทีวีภูเป็นเจ้าของตอนนี้เขามีระบบเครือข่ายนะใครที่อยากจะร่วมกับเขานะ กินแล้วแบบว่า ขายแล้วก็รวยสนุกด้วยดังด้วยสุขภาพดีด้วยอร่อยด้วย สนใจก็ไปที่ เพจภูสตาร์เลยเพจภูสตาร์เพจภูสตาร์เพจภูสตาร์ กล่องหนึ่ง390นะเขารับสมัครตัวแทนจำหน่ายเขามีตัวแทนจำหน่ายต้องเป็นหมื่นคนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวแม่จะ ปิดเครื่องละแล้วดื่มให้คุณผู้ชมดู อร่อยมาก อร่อยมาก มันหอมมากอ่ะคุณผู้ชม มันหอมมากหอมอร่อยมากถ้ามันเข้มข้นนะเราก็เติมน้ำลงไปได้คุณผู้ชม เติมน้ำลงไป นี่ค่ะ อร่อย เข้มข้น หอมอร่อย หอมข้าวคั่ว อร่อยมาก เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่ามีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้าง อร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ กล่องหนึ่งจะมี10 ซอง มันจะผสม กิงโกะคาโมไมล์ข้าวกล้องงอก5 ชนิดแล้วก็กระบองเพชร นี่ เดี๋ยวจะดื่มให้ดู นี่ค่ะ อร่อยมาก สั่งซื้อได้เลย ที่เพจทีวีพูก็ได้หรือว่าภูสตาร์ก็ได้เขารับสมัครตัวแทนจำหน่ายตอนนี้เขามีตัวแทนจำหน่ายเป็นหมื่นคนเลยนะคุณผู้ชม มีตัวแทนจำหน่ายเป็นหมื่นคนเลย